สวัสดีเช้าวันพุธที่ 18 มกราคมค่ะ คุณโอร์ซูลา ฟอนเดอร์ไลเอนประธานคณะกรรมาธิการยุโรปประกาศกร้าวที่ World Economic Forum ย้ำสหภาพยุโรปต้องเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีพลังงานสะอาด เรียกร้องให้ชาติสมาชิกอัดงบกระหน่ำใส่โครงการใหม่ Green Deal Industrial Plan อุดหนุนอุตสาหกรรม Clean Technology ในยุโรป สู้กับ Inflation Reduction Act มูลค่า 369,000 ล้านเหรียญของสหรัฐ ขณะผู้แทนจากมหาอำนาจทั้งสองฟากฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติกยังคงเจรจาเพื่อวางกติกาให้เป็นธรรมในด้านการค้าและการลงทุนแก่ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ Energy Transition ข่าวดังกล่าวค่ะตอกย้ำความเป็นที่สุดแห่งปัจจัยขับเคลื่อนการเติบโตจากปัจจุบันสู่อนาคตของธีม Energy Transition สนับสนุนการลงทุน KT Green IPO วันนี้ถึง 20 มกราคมค่ะ มาดูการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันบ้างนะคะ SET Index ปิดไปที่ 1,681.04 จุด ลบ 0.23% มูลค่าการซื้อขาย 54,483 ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยแกว่ง sideway ออกด้านข้าง โดยเห็นแรงขายทำกำไรออกมาบ้างเล็กน้อย หลังจากรับรู้ข่าวดีไปพอสมควร ขณะเดียวกันก็ยังไม่มีปัจจัยใหม่ๆ ส่วนในฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ 95,528 ล้านบาท และยูพันธบัตรอายุ 5 ปีปิดที่ 1.94% ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน 0.04% ค่ะ ส่วนในฝั่งของค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวันนี้ที่ 33 บาท 9 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยเงินบาทปรับเอาตัวอ่อนค่าจากช่วงเช้าแต่ยังไม่มีปัจจัยใหม่เข้ามา ทางด้านของเอเชียค่ะ นิกิตลาดหุ้นโตเกียวปิดพุ่ง เนื่องจากหุ้นในกลุ่มส่งออกได้แรงหนุนจากการที่เงินเยนอ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐ ขณะที่นักลงทุนจับตาผลการประชุมนโยบายของ BOJ นิกิปิดไปที่ 26,138.68 จุด บวก 1.23% ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดลบค่ะ หลังมีรายงานว่าเศรษฐกิจจีนชะลอตัวลงในปี 2565 เนื่องจากผลกระทบของการใช้มาตรการล็อกดาวน์เพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด -19 เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ 3,224.24 จุด ลบ 0.10% ค่ะ ส่วนฝั่งของดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดร่วงลงในวันอังคารค่ะ เนื่องจากนักลงทุนผิดหวังผลประกอบการของธนาคารโกลด์แมนแซกที่ออกมาต่ำกว่าคาดการณ์อย่างไรก็ดีค่ะ การพุ่งขึ้นของราคาหุ้นเทสลาเป็นปัจจัยหนุนดัชนี NASDAQ ปิดในแดนบวก ดาวโจนส์ปิดที่ 33,910.85 จุด ลบ 1.14% S&P 500 ปิดที่ 3,990.97 จุด ลบ 0.20% และ NASDAQ ปิดที่ 11,095.11 จุด บวก 0.14% ค่ะ ส่วนในฝั่งของตลาดหุ้นยุโรปปิดบวกในวันอังคารค่ะ แต่ระดับสูงสุดครั้งใหม่ในรอบเกือบ 9 เดือน หลังการเปิดเผยรายงานบ่งชี้ว่า ผู้กำหนดนโยบายของ ECB กำลังพิจารณาที่จะชะลออัตราการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย CC40 ค่ะปิดที่ 7,077.16 จุด บวก 0.48% DAX ปิดที่ 15,187.07 จุด บวก 0.35% และฟุตซี่ร้อยปิดที่ 1,851.03 จุด ลบ 0.12% ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงเล็กน้อยเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักๆ ขณะที่นักลงทุนจับตาผลการประชุมนโยบายการเงินของ BOJ ในวันนี้ มาทางฝั่งของสัญญาน้ำมันดิบเวสเทซัสตลาดนิวยอร์กกันบ้างค่ะที่ปิดบวกในวันอังคารเพิ่มขึ้นมา 0.4% ปิดที่ 80.18 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล หลังจีนเปิดเผยตัวเลข GDP ที่ขยายตัวได้ดีเกินคาด นอกจากนี้ค่ะตลาดยังได้รับแรงหนุนจากความหวังที่ว่าการยกเลิกนโยบายโควิดเป็นศูนย์ของจีนจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจและความต้องการใช้น้ำมัน ส่วนในฝั่งของเบรนท์เองค่ะบวก 0.75% ปิดที่ 85 ดอลลาร์ 92 เซนต์ต่อบาร์เรล ทางฝั่งของสัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดลบในวันอังคารค่ะ โดยตลาดถูกกดดันจากการที่นักลงทุนเทขายทำกำไร หลังจากสัญญาณทองคำพุ่งขึ้นติดต่อกัน 3 วันทำการ โดยสัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนกุมภาพันธ์ลบ 0.61% ปิดที่ 1,909 ดอลลาร์ 90 เซนต์ต่อทรอยออนซ์ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆเพื่อการลงทุน อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ KTAM Smart Trade กัน แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะกับดิฉันวรวรรณ ตินราสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ